เมื่อคน 5 คนต้องมาติดอยู่ในลิฟต์เดียวกัน พวกเขาต้องตามหาว่าใครคือฆาตกร สวัสดีครับทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MR. Boon ครับ วันนี้ผมมีหนังเก่าเรื่องหนึ่ง จะมาสรุปเนื้อเรื่องให้เพื่อนๆฟังกัน ชื่อเรื่อง Devil ปีศาจ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ เริ่มเรื่องมานะครับ อยู่ดีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดลงมาจากตึกปะทะเข้ากับรถตู้อย่างแรง แน่นอนครับ เธอตาย จากนั้นหนังก็ตัดภาพมาที่ชายคนหนึ่ง เขาเป็นนักสืบมีชื่อว่าบราวเดน ซึ่งต่อไปนี้ผมจะเรียกเขาว่าพระเอกนะครับ เขาได้เข้ามาดูสถานที่เกิดเหตุ คดีคนกระโดดตึกฆ่าตัวตายพร้อมกับเพื่อนของเขานักสืบมา ซึ่งพอมาถึงเนี่ยพระเอกมันก็สงสัยนะครับว่าตึกสูงเพียงแค่2ชั้นเนี่ยคนกระโดดลงมาตายได้ไง บวกกับรอยยุบของหลังคารถที่ยุบเยอะมากจนกระจกแตก แต่ตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีรอยกระจกแตกเลยนะครับ พระเอกมันเลยยิ่งสงสัยเข้าไปใหญ่ พระเอกเนี่ยจึงสันนิษฐานว่ารถคันนี้น่าจะไหลมาจากที่อื่น จึงชวนมาเพื่อนของเขาเนี่ยเดินสำรวจตึกอื่นๆที่อยู่รอบๆข้างนะครับ ตัดภาพมายังตึกที่เกิดเหตุตอนต้นเรื่องนะครับ หนังจะฉายถึงมุม 5 มุมของคน 5 คนนะครับ ได้แก่ 1 นักธุรกิจ 2 รปภ. 3 มนุษย์ป้า 4 สาวสวย แล้วก็ 5 หนุ่มหล่อนะครับ ทั้ง 5 คนเนี่ยกำลังเดินเข้ามาที่ตึกนะครับ แล้วก็บังเอิญขึ้นลิฟต์ไปพร้อมกันด้วยกันทั้งหมด 5 คนเลยนะครับ ตัดภาพกลับมาที่พระเอก พระเอกเนี่ยมันก็เดินมาเรื่อยๆครับ จนมาเจอตึกตึกหนึ่งที่มีเศษกระจกแตกอยู่ข้างหน้า พระเอกจึงถามพนักงานทำความสะอาด พนักงานทำความสะอาดก็ไม่รู้เรื่องอะไรครับ แค่บอกว่ากระจกมันแตกอยู่ตั้งแต่เช้า แต่ก็ไม่ได้รู้สาเหตุว่ามันแตกเพราะอะไร ซึ่งพระเอกมันก็เริ่มจะรู้แล้วนะครับว่าคนที่กระโดดฆ่าตัวตายเนี่ยน่าจะกระโดดมาจากตึกนี้แหละครับ ตัดภาพกลับมาที่แก๊งในลิฟต์นะครับ ขณะที่ลิฟต์กำลังขึ้นมาได้อยู่สักพักหนึ่งอยู่ๆลิฟต์มันก็ค้างครับ ซึ่งห้อง control เนี่ยก็เห็นแล้วนะครับว่าลิฟต์เบอร์ 6 เนี่ยมันขึ้นซ่อมบำรุงแต่มีคนอยู่ในนั้น เขาจึงวอไปถามช่างฝ่ายซ่อมบำรุงนะครับ แต่ไอ้ช่างฝ่ายซ่อมบำรุงเนี่ยมันกลับบอกว่ามันเนี่ยกำลังซ่อมไอ้หน้าต่างที่แตกเนี่ยแบบไม่รู้สาเหตุที่ชั้น 35 อยู่ ห้อง control เนี่ยจึงสั่งให้ไอ้ตัวช่างซ่อมเนี่ยขึ้นไปแก้ไขลิฟต์ก่อนนะครับ เพราะว่ามีคนอยู่ ไอ้ช่างมันก็เลยรีบขึ้นไปครับ กลับมาที่แก๊งในลิฟต์นะครับ แก๊งในลิฟต์หลังจากรู้ว่าลิฟต์ค้างเนี่ยก็พยายามจะโทรศัพท์ติดต่อออกไปหาคนภายนอกนะครับ แต่มันก็ไม่มีสัญญาณเลย ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยห้อง control เนี่ยก็ประกาศผ่านลำโพงลิฟต์เข้าไปนะครับว่าให้ทุกคนอยู่ในความสงบ พวกเขาเนี่ยกำลังจะช่วยทุกคนออกมาใช้เวลาไม่นาน ซึ่งไอ้ลิฟต์นี่มันก็แปลกนะครับ ปกติเนี่ยในลิฟต์มันก็ต้องมีไมค์ให้พูดสื่อสารกับคนข้างนอก แต่ไอ้ลิฟต์ตัวเนี้ยมันไม่มีครับ ทำให้แก๊งในลิฟต์เนี่ยสามารถฟังเสียงจากภายนอกได้อย่างเดียวนะครับ แต่ไม่สามารถสื่อสารกับข้างนอกได้ ระหว่างนั้นพนักงานมอนิเตอร์หน้าจอคนหนึ่งเนี่ยก็ได้เห็นบางสิ่งบางอย่างที่แปลกประหลาด แล้วก็พูดราวกับว่าเขาเห็นปีศาจนะครับ และอยู่ๆไฟในลิฟต์ก็เริ่มกระพริบกระพริบกระพริบ จากนั้นไฟในลิฟต์ก็ได้ดับลง แล้วก็เกิดเสียงบางอย่างและเหตุการณ์บางอย่างขึ้น และเมื่อไฟมาก็พบว่าไอ้สาวสวยของเราเนี่ยถูกทำร้ายเข้าที่หลังนะครับ แล้วก็ได้มีเลือดไหลออกมาด้วย ตอนนี้นะครับไอ้คนในลิฟต์เนี่ยมันก็เริ่มสงสัยกันแล้วครับว่าใครเนี่ยเป็นคนทำร้ายไอ้สาวสวยคนนี้ จากนั้นนะครับ คนอื่นๆเนี่ยก็ได้สังเกตเห็นรอยเลือดของไอ้สาวสวยคนเนี้ยมันไปเปื้อนอยู่บนสูทของไอ้นักธุรกิจนะครับ เขาเลยสันนิษฐานว่าไอ้นักธุรกิจคนนี้น่าจะเป็นคนทำร้ายไอ้สาวสวยคนนี้นะครับ แต่ไอ้นักธุรกิจเนี่ยมันก็บอกกับทุกคนนะครับว่าไอ้หญิงสาวสวยเนี่ยล้มมาทับมันนะครับทำให้เสื้อเปื้อนเลือด แต่ก็ไม่มีคนเชื่อนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ในฝั่งห้อง control เนี่ยก็ได้เห็นว่าไอ้ตัวสาวสวยนี่ถูกทำร้ายนะครับ ตอนนี้ไอ้ห้อง control จึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจนะครับ ก็เป็นเวลาที่เหมาะเจาะกับพระเอกพอดีนะครับ เพราะไอ้พระเอกเนี่ย หลังจากที่มันได้รับแจ้งเนี่ยมันก็ได้แจ้งกับศูนย์ปฏิบัติการกลับไปนะครับ ว่ามันเนี่ยอยู่หน้าตึก และเดี๋ยวมันกำลังจะเข้าไปในตึกเพื่อดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อพระเอกมาถึงนะครับ ไอหัวหน้าคนที่มอนิเตอร์เนี่ยเขาชื่อว่าลาสติกนะครับเขาก็ได้เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้กับพระเอกฟัง พร้อมกับบอกว่าไอ้นักธุรกิจคนเนี้ยนะครับน่าจะเป็นผู้ต้องสงสัย พระเอกจึงถามกลับไปว่าแล้วกล้องเนี่ยจับอะไรได้บ้าง ก็คือตอนที่ไฟมันตกกระพริบวับๆอะครับกล้องมันก็จับอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะมันมืด จากนั้นนะครับพระเอกเนี่ยมันก็พยายามอยากจะรู้ชื่อของทุกๆ คนที่อยู่ในลิฟต์ครับ มันจึงบอกให้ทุกๆ คนเนี่ยพยายามแสดงบัตรต่อหน้ากล้องนะครับ แต่กล้องเนี่ยมันกากครับ มันมองไม่เห็นชื่อของแต่ละคนเลย พระเอกเนี่ยจึงไปเอารายชื่อของคนที่เข้าตึกมานะครับ พร้อมกับให้นักสืบมาเนี่ยไปสืบว่ามีใครบ้างที่ไม่ได้ไปตามนัดนะครับ เพื่อจะหาดูว่าใครที่เป็นคนที่ติดอยู่ในลิฟต์นะครับ ในขณะเดียวกันนั้น ไฟในลิฟต์ก็เริ่มกระพริบกระพริบกระพริบ แล้วก็ดับลงไปอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้น และเมื่อไฟมาเขาก็ค้นพบว่าไอ้นักธุรกิจหนุ่มเนี่ยตายแล้วนะครับ โดยถูกเศษกระจกในลิฟต์นั่นแหละครับแทงเข้าที่คอ ซึ่งตอนนี้ทุกๆคนเนี่ยก็ยิ่งสงสัยกันเองเข้าไปอีกนะครับ ว่าใครคือฆาตกรในลิฟต์กันแน่ พระเอกเนี่ยเมื่อได้เห็นว่ามีการฆาตกรรมเกิดขึ้นนะครับ พระเอกจึงสั่งให้ลาสติกเนี่ยเรียกรถดับเพลิงเลยนะครับ แล้วก็เรียกทีมกู้ภัยเข้ามาช่วยด้วย จากนั้นก็ประกาศเข้าไปในลำโพงนะครับว่าห้ามทุกคนเนี่ยแตะต้องศพ และตอนนี้คนในลิฟต์นะครับก็เริ่มสติแตกกันแล้วนะครับ เพราะทุกๆคนเนี่ยก็ต่างสงสัยกันเองทุกคนเลยนะครับว่าใครเนี่ยคือฆาตกร ตัดภาพมาที่รปภ.หนุ่มอีกคนหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้บอกชื่อเขาใช่ไหมเขาชื่อลามิเรสครับเขาเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับปีศาจนะครับเขาจึงบอกกับเพจไปว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยไอ้เจ้าปีศาจเนี่ยมันวางแผนไว้หมดแล้ว ไม่มีความบังเอิญนะครับ ซึ่งไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่อสักเท่าไหร่นะครับ และในขณะนั้นพระเอกได้สังเกตเห็นซองเอกสารอยู่ในชายเสื้อของศพนักธุรกิจ จึงให้ไอ้หนุ่มหล่อเนี่ยหยิบออกมา แล้วก็ส่งให้กล้องดู และแล้วพระเอกก็ได้ชื่อของไอ้ชายหนุ่มนักธุรกิจนี้มานะครับเขาชื่อว่า วินแมคคอนิกตัดภาพมาที่ชั้น 35 นะครับ พระเอกเนี่ยได้ขึ้นมาถามเจ้าหน้าที่เกี่ยวกับการเก็บหลักฐานของคนที่กระโดดตึกตายนะครับ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยก็ดูปกติ แม้กระทั่งจดหมายลาตาย แต่ที่ไม่ปกติเนี่ยก็คือท้ายจดหมายลาตายเนี่ยเขาเขียนว่าได้ยินเสียงฝีเท้าปีศาจเดินเข้ามาใกล้เขานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยคนที่คิดจะฆ่าตัวตายเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเขียนเรื่องอะไรแบบนี้นะครับ และในตอนนี้นะครับนักดับเพลิงเนี่ยก็ได้เดินทางมาถึงแล้ว พวกเขาเนี่ยพยายามช่วยกันงัดลิฟต์นะครับ แต่งัดยังไงเนี่ยประตูลิฟต์มันก็ไม่ยอมเปิดออกครับ ในขณะเดียวกันนะครับไอ้หนุ่มหล่อเนี่ยมันก็พยายามจะเปิดฝ้าในลิฟต์ออก เพื่อจะปีนออกมาจากลิฟต์แล้วก็ปีนออกไปนะครับ แต่ทันใดนั้นเองเนี่ยอีสาวสวยเนี่ยมันก็ตะโกนบอกครับว่าไอ้หนุ่มหล่อมันกำลังจะหนี แล้วก็ให้รปภเนี่ยดึงไอ้หนุ่มหล่อลงมานะครับผม และตอนนี้ทุกๆคนก็สงสัยว่าไอ้หนุ่มหล่อเนี่ยเป็นคนที่ฆ่าไอ้วินแมคคอมิกนะครับผม พระเอกเนี่ยมันก็ได้สืบเรื่องของไอ้วินแมคคอมิกไปเรื่อยๆนะครับจนไปเจอว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยมันเคยตั้งเกี่ยวกับบริษัทแชร์ลูกโซ่ขึ้นมานะครับก็พูดง่ายๆคือต้มตุ๋นเขาแหละครับผมก็มีคนจำนวนมากเลยนะครับที่โดนมันโกง ทีนี้เนี่ยพระเอกมันก็เลยอยากจะรู้ว่าอีก 4 คนที่เหลือเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับไอ้วินแมคคอมิกหรือเปล่านะครับเลยแบบมีความแค้นอยากจะฆ่าเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมกลับมาที่แก๊งในลิฟต์นะครับตอนนี้สถานการณ์ในลิฟต์ทั้งเครียดทั้งกดดัน พวกเขาก็เลยพยายามจะค้นตัวกันเองนะครับเพื่อพิสูจน์ว่าทุกคนเนี่ยไม่มีอาวุธนะครับกลับมาที่ด้านของพระเอกนะครับผมไอ้รามิเรสเนี่ยมันก็ได้พูดกับพระเอกประมาณว่าพระเอกเนี่ยจะต้องเริ่มเชื่อมันบ้างแล้วเกี่ยวกับเรื่องที่มันบอกนะครับเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกปีศาจพวกอะไรพวกเนี้ยพระเอกมันก็เลยเล่าเรื่องของเมียมันให้ฟังครับว่า เมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยเมียของเขาเนี่ยเกิดอุบัติเหตุโดนรถชนแล้วก็หนีนะครับจากเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ยทำให้ลูกแล้วก็เมียของเขาตายในอุบัติเหตุ จากนั้นเนี่ยไอคนชนเนี่ยมันก็ทิ้งเพียงจดหมายขอโทษไว้นะครับพระเอกมาเลยเชื่อว่าคนเราเนี่ยจะเลวก็เลวด้วยตัวเองนะครับไม่เกี่ยวกับปีศาจแต่อย่างใด ตัดภาพมาที่ช่างประจำอาคารที่จะช่วยเขาในตอนแรกนะครับ ตอนนี้เขาได้พยายามโรยตัวตัวเองลงไปนะครับผมเพื่อจะไป reset ระบบลิฟต์ที่ตัวลิฟต์เองเลยนะครับ แต่อยู่ๆมีฝูงนกบินขึ้นมาจากด้านล่างนะครับทำให้ตัวเขาพลิกคว่ำลงนะครับ จากนั้นเนี่ยสาย safety เขาเนี่ยก็ขาดแบบไม่รู้สาเหตุนะครับ แล้วก็ จากนั้นนะครับพวกในลิฟต์เนี่ยก็นึกว่ามีคนมาช่วยครับเลยพยายามจะร้องให้คนข้างบนช่วย แต่แล้วจู่ๆก็มีเลือดไหลลงมาจากเพดานของลิฟต์นะครับไอ้หนุ่มหล่อเห็นเนี่ยมันก็เลยพยายามจะเปิดฝ้าขึ้นไปช่วยนะครับแต่ว่ามันเปิดไม่ออกครับเพราะว่าศพของไอ้ช่างเนี่ยมันปิดฝ้าไว้อยู่นะครับและตอนนี้นะครับคนในลิฟต์เนี่ยก็สติแตกมากขึ้นประมาณ 200% และจากเหตุการณ์ที่ช่างอาคารตกลงไปตายนะครับ พระเอกจึงสั่งให้เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยทุบกำแพงเข้าไปหาลิฟต์แล้วครับ ไม่ต้องพยายามเปิดประตูชั้นนอก เจ้าหน้าที่ก็พยายามทุบเลยครับ ในขณะเดียวกันนะครับ พระเอกเนี่ยก็ได้สืบประวัติของคนทุกคนเนี่ยจนเจอครบเกือบหมดแล้วนะครับผม ก็จะมีได้แก่ไอ้สาวสวยเนี่ยชื่อซาร่าคาเวนะครับ ส่วนรปภเนี่ยก็ชื่อเบนจามินลาสัน และหญิงแก่นะครับก็ชื่อเจนคาวาสกี้อะไรสักอย่างเนี่ยครับ แต่เหลือเพียงคนเดียวนะครับที่เขาหาประวัติข้อมูลไม่ครบก็คือไอ้ผู้ชายคนนี้ครับไอ้ชายหนุ่มหล่อนั่นเองและประวัติของแต่ละคนเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับซาร่าเนี่ยเธอเป็นนักต้มตุ๋นนะครับคือต้มตุ๋นแบบมือฉกาจเลยนะครับส่วนไอ้เบนจามินเนี่ยเขาก็เป็นแบบนักเลงนะครับแบบชอบใช้ความรุนแรงอะไรพวกเนี้ยส่วนไอ้ป้าเจนเนี่ยก็คือมนุษย์ป้าเนี่ยครับก็เป็นพวกแบบชอบลักขโมยนะครับส่วนไอ้หนุ่มหล่อเนี่ยตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลนะครับซึ่งพระเอกกำลังเร่งสืบอยู่และเขาคิดว่าไอ้หนุ่มหล่อเนี่ยนะครับคือฆาตกรจากนั้นนะครับไฟในลิฟต์มันก็เริ่มกระพริบอีกแล้วครับ กระพริบไปกระพริบไปแล้วก็ดับลงจากนั้นก็มีเสียงกับเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น และอยู่ๆไฟก็มาแล้วก็พบว่าไอ้มนุษย์ป้าเจนเนี่ยถูกแขวนคอตายอีกคนแล้วนะครับเท่ากับตอนนี้ในลิฟต์เหลือ3คนแล้วนะครับจากนั้นนะครับไอ้หนุ่มหล่อเนี่ยมันก็ช่วยเอาศพไอ้ป้าเจนนะครับลงมากองไว้กับพื้น เพราะว่ามันคงสยองแหละครับจากนั้นนะครับไอ้ซาร่าเนี่ยมันก็พูดขึ้นมาครับว่าทุกๆคนเนี่ยมาติดอยู่ด้วยกันแต่ไม่มีใครรู้ชื่อกันเลยจากนั้นเนี่ยมันก็พยายามจะทำความรู้จักกันนะครับแล้วก็แนะนำตัวของแต่ละคนในฉากนี้เราก็จะได้รู้ชื่อแล้วนะครับว่าไอ้หนุ่มหล่อเนี่ยมันชื่อว่าโทนี่นะครับแต่เรายังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมานะครับหลังจากที่แนะนำตัวเสร็จแล้วนะครับก็ธรรมดาครับเหลือผู้ชาย2คนกับคนตายอีก2คนมันก็ต้องสงสัยกันเป็นเรื่องธรรมดาครับไอ้เบนจามินเนี่ยกับไอ้โทนี่นะครับมันก็เถียงกันไปเถียงกันมาจนทั้งคู่เนี่ยเข้ามาต่อยกันนะครับพระเอกเนี่ยมันเห็นผ่านมอนิเตอร์นะครับมันก็เลยบอกให้ทุกคนเนี่ยแยกกันคนละมุมนะครับแล้วก็หันหน้าเข้ากำแพงและพระเอกเนี่ยก็ได้ถามรามิเรสนะครับว่าบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องปีศาจที่รามิเรสพูดถึงเนี่ยจะเป็นยังไงรามิเรสก็ตอบกับพระเอกว่าทุกคนต้องตายนะครับ จากนั้นนะครับนักสืบมาเนี่ยก็ได้เข้ามาบอกข้อมูลสำคัญกับพระเอกนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอซาร่าเนี่ยครับมันแต่งงานเข้าครอบครัวเศรษฐีไปนะครับแล้วก็ฮุบเงินเข้ามาหมดเลยซึ่งไอเศรษฐีเนี่ยมันก็เป็นเจ้าของบริษัทรปภ.นะครับที่ไอเบนจามินทำงานอยู่พระเอกเนี่ยจึงสันนิษฐานว่าไอเบนจามินเนี่ยถูกส่งมาตั้งแต่แรกแล้วนะครับเพื่อที่จะมาฆ่าซาร่าเพราะว่าผัวมันเนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท ไอรปภ.ที่เบนจามินทำงานอยู่ส่วนคนอื่นๆที่ฆ่าเนี่ยก็เพื่อจะกลบเกลื่อนคดีนั่นเองนะครับจากนั้นนะครับไฟในลิฟต์ก็เริ่มกระพริบลงอีกครั้ง กระพริบไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากนั้นก็ดับลงนะครับแล้วก็มีเสียงบางอย่างเกิดขึ้นและเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นจากนั้นเมื่อไฟมาก็พบว่าไอ้เบนจามินคอหักตายนะครับ ซึ่งพระเอกเนี่ยพอเห็นภาพเบนจามินคอหักตายก็ตกใจเป็นอย่างมากครับเพราะไม่คิดว่าเบนจามินจะตายตอนแรกเนี่ยเขาคิดว่าไอ้เบนจามินคือฆาตกรนะครับตัดภาพมาที่ทีมดับเพลิงนะครับตอนนี้เขาเจาะกำแพงเข้าไปได้จนใกล้จะถึงลิฟต์แล้วนะครับ แล้วจู่ๆเนี่ยในลิฟต์ไฟมันก็เริ่มกระพริบอีกแล้วครับและไฟก็ได้ดับลงแล้วก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นมีเสียงบางอย่างเกิดขึ้นและเมื่อไฟมานะครับก็พบว่าซาร่าเนี่ยถูกเศษกระจกแทงที่คอนะครับ ตัดกลับมาที่พระเอกเมื่อเห็นผู้เหลือรอดคนสุดท้ายก็คือโทนี่ตอนนี้เขาเริ่มปักใจเชื่อแล้วนะครับว่าโทนี่เนี่ยคือฆาตกรแต่อยู่ๆก็มีผู้หญิงคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้นเธอบอกว่าเธอเป็นคู่หมั้นของโทนี่พระเอกเมื่อได้เห็นคู่หมั้นของโทนี่จึงถามไปว่าแล้วโทนี่นามสกุลอะไรคู่หมั้นของโทนี่ก็บอกว่าเจนคาวาสกี้ชื่อของเขาคือแอนโทนีเจนคาวาสกี้พระเอกเมื่อได้ยินอย่างนั้นผงะเลยนะครับเพราะสิ่งที่เขาเข้าใจมาตลอดเนี่ยว่าไอ้มนุษย์ป้าคนนั้นเนี่ยชื่อเจนคาวาสกี้เนี่ยไม่ใช่เลยนะครับขณะที่โทนี่กำลังดูบาดแผลของซาร่าอยู่นะครับอยู่ๆไอ้มนุษย์ป้าเนี่ยที่ผูกคอตายไปตอนแรกเนี่ยมันก็ลุกขึ้นมาครับฉากนี้นี่สยองสุดครับดูกี่ทีก็ยังสยอง พระเอกนี่ยังตกใจผงะเลยนะครับจากนั้นนะครับไอ้โทนี่เนี่ยมันก็ถามไอ้มนุษย์ป้าครับว่าแกคือใครเนี่ยไอ้มนุษย์ป้าก็บอกว่าวันนี้ฉันเป็นแค่ป้าแก่ๆคนหนึ่งและไอ้ป้ามันก็ถามไอ้โทนี่นะครับว่าพร้อมสำหรับตาของแกหรือยัง และไอ้โทนี่นะครับมันก็นั่งหน้าจ๋อยแล้วก็นึกถึงเหตุการณ์ที่มันเคยทำนะครับสรุปง่ายๆเลยนะครับก็คือไอ้โทนี่เนี่ยมันได้ขับรถชน รถของแม่ลูกคู่หนึ่งครับแล้วสองคนนั้นเนี่ยก็ตายทั้งคู่เลยนะครับแต่ไอ้โทนี่เนี่ยมันก็ไม่ได้รับผิดชอบนะครับพร้อมกับหนีไปด้วยนะครับจากนั้นนะครับไอ้โทนี่เนี่ยมันก็พยายามจะขอโทษไอ้ป้าคนนั้นครับแล้วก็บอกว่ามันผิดเองแล้วก็ขอร้องไอ้ป้านะครับว่าไม่ต้องฆ่าซาร่าได้ไหมแล้วเดี๋ยวมันอ่ะจะยอมไปด้วยเองนะครับไอ้ป้าเนี่ยมันก็โกรธมากครับพร้อมกับกระชากลิฟต์ลงมาและในขณะที่ลิฟต์กำลังถูกกระชากลงมานะครับไอ้วอของไอ้เจ้าหน้าที่ฝ่ายอาคารที่ตายอยู่ข้างบนครับมันก็ตกลงมาใส่มือไอ้โทนี่นะครับไอ้โทนี่มันก็เลยหยิบวอขึ้นมาพูดครับพร้อมกับสารภาพว่าเมื่อ 5 ปีที่แล้วเนี่ยมันเคยขับรถชนผู้หญิงแล้วก็เด็กคนหนึ่งที่เบธเลแฮมไพนะครับและตำรวจเนี่ยก็ยังจับฆาตกรไอ้คนที่ชนแล้วหนีไม่ได้ด้วยนะครับซึ่งพูดง่ายๆก็คือคนที่ฆ่าลูกเมียของพระเอกเนี่ยก็คือไอ้โทนี่นี่เองนะครับผมจากนั้นซาร่าก็สิ้นลมหายใจนะครับเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวและอยู่ดีๆไอ้มนุษย์ป้าก็บอกว่าข้าอยากได้เจ้าจริงๆนะโทนี่พร้อมกับยิ้มครับ และในขณะเดียวกันทีมกู้ภัยก็ได้เปิดประตูเข้ามาช่วยแอนโทนีได้สำเร็จนะครับพร้อมกับไม่เจอไอ้มนุษย์ป้าคนนั้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นแอนโทนีเนี่ยก็โดนจับไปดำเนินคดีนะครับเกี่ยวกับคดีที่เขาฆ่าคนตาย ไอ้พระเอกเนี่ยมันก็ขับรถพาแอนโทนีไปสถานีตำรวจนะครับพร้อมกับบอกแอนโทนีว่าเขาเนี่ยให้อภัยแอนโทนีนะครับและหนังก็ตัดจบครับและเพื่อนๆล่ะครับคิดยังไงกับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเหตุใดเนี่ยไอ้ปีศาจเนี่ยมันถึงไม่เอาแอนโทนีไปซึ่งผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเป็นเพราะเหตุผลข้อไหนกันแน่เป็นเหตุผลเพราะเขาพยายามจะเสียสละตัวเองเพื่อช่วยซาร่าหรือเป็นเพราะเขาสารภาพบาปกับตัวพระเอกนะครับผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันและเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าทำไมปีศาจถึงไม่เอาแอนโทนีไปถ้ามีความคิดเห็นดีๆก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมและถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง MR. Boon ด้วยนะครับขอบคุณครับ